ลิซ่าค่ะน่ารักไม่เปลี่ยนนะคะ ดูยังไงก็เหมือนเด็กน้อย3ขวบจิตใจอ่อนโยนอยู่เสมอเลยนะคะ เธอค่ะยังคงชอบนะคะ หนังแนว Animation ค่ะ แล้วก็หนังที่เธอชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Frozen นั่นเองนะคะ เธอค่ะบอกว่าเธอชอบตัวละครโอลาฟนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นมนุษย์หิมะนั่นแหละค่ะ เธอบอกว่าที่ชอบเนี่ยเพราะว่าโอลาฟนะคะดูเป็นตัวละครที่มีความสุขแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ กับทุกๆอย่างนะคะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นมนุษย์หิมะก็ตามค่ะ แต่ว่าก็ชอบนะคะ อ้อมกอดที่อบอุ่นแล้วก็รักฤดูร้อนนะคะ ซึ่งลิซ่าก็บอกว่ามันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วง 5 ทุ่มที่ผ่านมาค่ะลิซ่าค่ะให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการ Complex นะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงแบบว่า
Goat Talk นะคะ
ซึ่งก็มีคนมาเฉลยนะคำว่า goat เนี่ยไม่ได้แปลว่าแพะอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นคำแสลงนะคะที่ย่อมาจาก greatest of all time นะคะ หรือก็คือค่ะสุดยอดตลอดกาลอะไรทำนองนั้นนะคะ เรียกได้ว่าค่ะเขาก็ให้เกียรติน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ ซึ่งในรายการค่ะก็มีการถามตอบกันไปมาหลายคำถามนะคะ แต่งานนี้ค่ะดูเหมือนว่าพะแนงไก่ไทยนะคะต้องขายดิบขายดีอีกแล้วละมั้ง เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะบอกว่าเป็นเมนูที่เธอชอบมากๆนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เธอก็ยังคงยืนยันนะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะกลับไปเที่ยวฮาวายอีกค่ะ เป็นที่ที่เธอชอบนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงนะคะท่าเต้นทะดูทะดูค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยทำมือเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับเท็ดดี้จะเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็มีการเปลี่ยนท่าเต้นนะคะ มาเป็นท่ายิงปืนแทนนะคะ และก็นะคะมีความช่วยคุณพ่อ Hedi Slimane นะคะขายของอีกด้วยนะคะ โดยเธอค่ะบอกว่าเธอเป็นคนชอบของวินเทจนะคะ อยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เธอชอบก็คือกระเป๋าวินเทจของทาง Celine ค่ะ และที่ชอบมากๆนะคะก็คือกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ที่มีชื่อรุ่นว่าลิซ่า Bag ค่ะแหมเข้าใจตั้งชื่อนะคะ คุณพ่อเนี่ยตั้งชื่อลูกสาวนะให้กับกระเป๋าใบนี้นะคะ รับรองค่ะว่าก็คงจะขายดิบขายดีอีกเช่นเคยนะคะลิซ่าก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ในตอนที่เธอให้สัมภาษณ์เนี่ยเธอพูดถึง 3 ภาษานะ ใช้ทั้งภาษาไทยเกาหลีแล้วก็อังกฤษนะคะในการสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกค่ะ โดยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้แล้วกันค่ะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ไปดูที่คลิปที่ต้นทางนะคะ จะได้ไปเพิ่มยอดวิวตรงส่วนนั้นนะ ให้เขาค่ะได้เห็นพลังนะของน้องลิซ่านะว่ามีผู้คนเนี่ยรักและก็ชื่นชอบเธอมากขนาดไหนนะคะแอดก็เอามาแปลนะบางช่วงบางตอนให้ดูแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า